สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้บ่าวติ๊กออกมาปั่นนาครับ วันนี้ก็ถือโอกาสส่งงานครับผมถือว่าเรียบร้อยแล้วครับปั่นนาวันเข่าไถนาครับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปบึ้งกันเลยครับว่าเป็นยังไงผลงานครับ ครับ นี่เลยคือผลงานนะครับ คือ บ่าวติ๊กออกมาปั่นเรียบร้อยแล้วครับ สองแปลงครับ นี่เลยครับคือผลงานนะครับรอแค่ฝนอย่างเดียวครับ อาจจะบ่งามปานใดเด้อครับพี่น้องก็คือ อันดินมันบ่อยากอันนั้นปานใดครับ ดินอยากหญ้าหลาย นี่ครับ ที่ตรงนี้ก็คือ อ่ายี่สิบไร่พอดีครับ ทึงไถทึงวานครับทึงไถทึงวานทึงปัน อ่ารับผิดชอบไปเพิ่นครับพี่น้องเป็นยังไงครับ ผลงาน ถือว่าส่งงานแล้วนะครับ ที่ยี่สิบไร่นะครับ เรียบร้อยนะครับ รออย่างเดียวคือรอเก็บตังค์ครับบัดนี้ ให้นายมีแต่ให้บักไงครับให้ละซีไรหาไรครับพี่น้องเอ้ยสะอ้วนครับ ให้นาเพิ่นให้นาเจ้าของน้อยๆครับ บึ้งอะครับนี่เอาอีเทาเลยแล้วครับ ไอ้สามสี่ แอล สามสี่ศูนย์แปดเอาอีเทาเลยครับมา มามาไถครับ มาไถมาปั่นครับ นี่เลยครับ บึ้งเอาครับอ่าถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะถือว่าใส่ได้เนาะผลงาน อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าโรตารี่มันก็เป็นอย่างซี่แหละครับ มัน มันหลายปีแล้ว ถึงเวลาต้องทำใหม่ครับ นี่แหละครับพี่น้องผมก็เลย มา ส่งงานให้พี่น้องบึงครับว่าผ่านบอ <laughs> ผ่านบอครับฝีมือ เอา ในสายตาของคนเฮ็ดก็คือว่าน่าจะน่าจะผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บัดนี้ก็คือ ย้ายไปแปลงใหม่ครับพี่น้อง ย้ายไปแปลงใหม่ไปเฮ็ดแนวใหม่ครับบัดนี้ ผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศส่งงานให้พี่น้องบึงก่อนครับว่าเป็นไหนฝีมือ ฝีมือบักลาเป็นจังไงครับ เป็นตา แม่เฒ่าไปเฮ็ดแนวบ่ เป็นตาอันเอาไปเป็นพ่อของลูกอันคนบึงได้บ่ครับนี่นี่แหละครับ ฝีมือครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบครับผมแล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ